ป้อนอาหารลานบินนะครับ ลานบินลานบินอ่าลานบิน กิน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  อ่ากินแล้วครับหนึ่งเม็ด ลานบินลานบิน กินนะครับกินไหมเร็ว สองเม็ดอ่ากินอาหารด้วยมือนะครับ ลานบิน ลานบินนะครับลานบินลานบิน สามเม็ด ลานบินลานบิน
ให้พูดไปชัดๆก็แต่ทหารกับแหมอึ้มอ้ำอึ้มอ้ำ
เร็ว
ของใหม่ที่
เร็วครับลานบิน
อยู่ที่ว่าไอ้
สี่เม็ดอ่า
ขุดขุดคูเลตนั้น แล้วก็เอาเอามาฝังที่คูเลต
อ่าลานบินลานบิน
หยัดแหม
เร็วลานบินเร็ว
เฮียสัตว์
ลานบินนี่ลานบินเร็ว ลานบิน
มันกบคูเลตแล้วก็
ลานบินเร็ว
เอาระเบิดมาฝังหยัดแหม
เอาลานบินลานบิน
ดอทหารก็ยังพูดอึ้งอังอึ้งอังอึ้งอังแต่ดอของใหม่ก็ของใหม่เป็น
ห้าเม็ด ลานบินลานบิน
อยู่ที่ดินแดง
ลานบินมา เอาลานบินเร็ว
ยังอีกหลายท่ายังไม่ได้
เร็วอีกเม็ดหนึ่งเร็วลานบิน ลานบินครับ หกอ่าอีกสองเม็ดนะครับอีกสองเม็ด เอาลานบิน
กินเครื่องดื่มหน่อยนะเอา
ลานบิน ลานบิน
เขาบอก
เดี๋ยว เอาลานบินเร็ว เอาอีกเม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วเม็ดเดียวแล้วเอาลานบิน ลานบินเม็ดสุดท้ายเร็ว เร็วลานบิน ลานบินลานบินเร็วเร็วลานบิน เม็ดสุดท้ายเม็ดสุดท้ายเร็ว เร็วเม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้ายเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วนี่เดินมาหานี่
เฮ้ยแบบดอก
เออ เดินมาหาเร็ว
ของมันชัดๆไม่ใช่ต้องของเก่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้าย เม็ดสุดท้ายโอเค
เอามาฝังที่คูเลตที่เรากบดินแดง
เดี๋ยวเราจะเทอาหารให้นะครับ
สัตว์ไอ้เหี้ย
ให้น้องกิน นี่เทอาหารให้ลานบินนะครับนี่
ทหารก็แหมเออมามือมาพูด
หิวนะครับเทอาหารให้ลานบินนะครับ
เหมือนจะเข้าข้างเขมรดอก
โอ้
นายใหญ่
อ้าวเทอาหารให้ลานบินนะครับ
ห้าข่าวเขมรว่ะนายใหญ่ทหาร
อ่าลงมากินแล้ว
ดอก
กากากลัวนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ถ้ากินเม็ดหนึ่งก็จะปิดคลิปนี้นะครับ
ดอละ อ้ามอ้ามอ้ามดอ
อ่ากินแล้วครับ
ทหารเลย
ดูครับ
ทหารเกณฑ์ตายห่า ทหารเกณฑ์ขาขาด
ดูนะครับ
บ่ายสามห้านาทีนะ
ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับกินน้ำแล้วอ่าโอเคนะครับ มากินนะครับ คอมันแห้ง เหมือนคนเลยนะครับกิน กินอาหารแล้วกินน้ำคอมันแห้ง เราจะอยู่จน อ่ากินน้ำเห็นไหม คอมันแห้งนะครับซัดน้ำ ซัดน้ำแล้วมาซัด อาหารต่อ
ตัวใหญ่วันนี้มาตายนะทหารเกณฑ์นะตายหา อยู่ชายแดน รอนะ หาอย่างเยอะแยะหมดไอ้สัตว์เอ้ยถึงไม่ได้ยังไม่ได้กู้อีกเป็นกองกอง เออเป็นร้อยร้อยลูก
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ น้องสตันมาแล้ว สุดหล่อ ขอบคุณครับ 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 อ่า ขอบคุณครับ คอมโบโชว์อะไร ไปทำบัตรดีกว่าเร็ว กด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 กูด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  กูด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  เฮ็ดปากกูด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  กูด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  เร็วเร็วเร็ว โอ้อารมณ์
ให้พูดว่าจะออกแต่ละครั้งกันหน่อยจะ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 ท่อตัวใหญ่ๆอยู่มันนี่เหรอ แหม พูดมันฉัดฉานมันละ